สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับ วันนี้พาพี่ๆกลับมาชมหน้างานอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เราได้มาเริ่มลงงานกำแพงกันดินกันได้ 3 วันนะครับ ในส่วนของกำแพงกันดินทั้งหมดระยะทั้งหมด 52 เมตรนะครับ เป็นกำแพงกันดินสูง1เมตร20 เซนป้องกันดินพังทลายเวลาลูกค้าถมดินใหม่ คือเรามาแก้ปัญหาลูกค้าอยากจะถมดินปลูกบ้านนะครับ ในที่แห่งนี้พื้นที่ประมาณ 1 งานกว่าๆนะครับ ก็วันนี้ก็เราได้ปักเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กำลังตัดแผ่นใส่กันอยู่นะครับ วันนี้ผมพามาชมในส่วนของงานใส่แผ่นกันดินนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอย่างนี้นะครับ กำแพงกันดินสูง1เมตร20 เซนนะครับ รวมระยะคานทับหลัง ด้านบนหัวเสาเดี๋ยวเราก็จะมีการผูกเหล็กนะครับ แล้วก็เทคานนะครับ เป็นที่แล้วเสร็จในส่วนของกำแพงกันดินที่ป้องกันดินทลายนะครับ หัวใจของมันคือระยะเสาเข็ม ความยาวเสาเข็ม คือหัวใจของความแข็งแรงให้กำแพงกันดินพี่ๆมีความทนทานอย่างสูงสุด